ค่ะ วันนี้เราก็มาที่บ่อตะเข้บ้านเรานะคะ ที่พยอมทองแมนชั่นค่ะ ที่เราเลี้ยงเข้ามา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ตัวเขาก็เริ่มโตขึ้น เราเลยจำเป็นต้องไปถวายวัดอะค่ะก็ที่วัดสามปื้มนะคะ ท่านพระครูนะคะ ท่านพระครูพิสารท่านจะรับไว้ที่ วัดสามปื้มวรจักรนะคะ วันนี้เราให้คนที่จับจระเข้มานะคะ จ้างเขามาเพื่อจะจับเขาไปอยู่วัดนะคะ ไปอยู่ที่นั่น มันจะมีสระน้ำของจระเข้นะคะของวัด ก็คิดถึงค่ะ อะไรอาวรณ์เขาเหมือนกัน แต่จำเป็นต้องให้เขาไปค่ะ เพราะว่าตัวเขาโตขึ้น ซึ่งเขารู้มากเลยนะคะ ซึ่งทีเนี่ยเขาเห็นดิฉันเนี่ยจะต้องออกมาทานปลานะคะปลาทูสดให้เขากินปลาทูสดไม่ได้ให้กินไก่ค่ะ เขาไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ อยู่ในบ่อนี้มา10 กว่าปีแล้ว เพื่อนเป็นเต่าจักรนะคะ แต่เต่าจักรเนี่ยเขาตายแล้วเต่าจักรนี่เขาเหลือตัวเดียวเขาก็เลยจะหงอยหงอย อันนี้เราก็จะให้เขาไปอยู่เพื่อนที่มีจระเข้ด้วยกันที่วัดสามปื้มนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกับเขาแล้วเดี๋ยวดูว่าเราเอาเขาไปเนี่ยเขาจะอยู่กับเพื่อนๆเขาที่เป็นจระเข้ด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ จระเข้เรานะคะ จะเอาไปอยู่วัด สามปื้มค่ะ
เดี๋ยวนะ
วรจักรนะ
ลอง
ฟิวเอาไม้ค้ำให้หน่อยดึง
คะไปถวายท่านพระครู
ฮะ
ไว้
ไม่ต้องขู่
มันขู่ค่ะเขาขู่ ไปนะลูกหล่อนะ ไปอยู่วัดสามปื้มมาลูก
มาออกมา
นะ
หนูตัวหนูใหญ่แล้วบ่อมันเล็กนะ
รอ ไปอยู่วัดนะลูก
ไปลูกไป
ขู่ขู่
ขู่ค่ะเขาขู่ฟูฟูฟู
ยังไม่กินไง
ยังไม่ได้กินไง
มาเขาเดินมาเขาคลานมาหาพี่ยุ้ย ว่าไม่ได้ไปตลาด เมื่อวานนี้ให้ปลาทูสด ให้ปลาทูสดไป2 ตัวตัวใหญ่ๆอ่ะให้เขากิน
ออก
ค่อยๆเขี่ยเขาค่ะ ค่อยๆเขี่ยเขา
นะไปอยู่วัดลูกไอ้
ถ้าฐานแรง จะมีคนจับนะ เราให้คนจับมาจับเข้าไป
มันลื่นอะจมูกมันอะนะ
เชื่อ
ฝนมันตกไงฮะถ้าอากาศแห้งไม่เท่าไหร่เนี่ยอากาศมันชื้น
รอน้ำหมดก่อนพี่เบียร์
อยู่แล้วก็รออยู่นี่ไง
ลื่น
มืด จับละ
ต้องจับไป
ดู
ดูสิ
ลื่น
ลื่นเชื่อผมป่ะ
ช่วงหน้าฝนไงพี่ถึงบอกว่าถ้าอากาศไม่แห้ง
จับยาก
ใช่
เปียก
มันจะเปียก
ใช่
ก็ยังบอกเด่นเลยว่าฝนมันตกก็จะมาเหรอ
ตัวเขาลื่นด้วยนะ ลื่น
คือที่สำคัญคือปากแล้วก็หาง ปากต้องเอาเข้าไปเกือบถึงตาค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆกระตุกเขากระตุกเลื่อนลงไปเลยค่ะ
ไม่ลง ค่อม
อืม
เด่น
เลื่อนเลยค่ะ เลื่อนลงไปให้แน่นๆค่ะ เอาให้แน่นเลย เอาให้แน่นไม่งั้นเขากระตุก โอเค
เอาพี่เด่น
ได้ค่ะ ได้
ยัง
ยังเดี๋ยวหลุด
ยังครับ อย่าเพิ่ง
ขึ้นครับเขาก็
หลุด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 
หลุดแน่
พี่ปล่อยพี่ปล่อยไปเลย
นี่ปล่อยก่อนนะ
ปล่อยไป โกรธแล้ว
ได้อยู่
หลุด ไม่หลุดหรอกมันเลื่อนมันไม่นี่ เดินไปอีกนิดนึง
เดินไปลูกเดินไปนะ ไปอยู่วัดสามปื้มนะลูกนะสุดหล่อนะลูกนะ เดี๋ยวจะนั่งดูสักพักว่าจะเข้ากับเพื่อนๆได้ไหม ไม่เจ็บลูกวันนี้ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บนะ สู้สุดฤทธิ์เลย
อุ้ย
เชือกอันนี้เหนียว
ตัดเดี๋ยวครับ
เขารู้ด้วยนะถอยรู้จักถอยเป็นด้วย
แค่เขาถอย
ถอยเป็นด้วย
นั่นแหละ สะบัดสะบัด
นี่เราผูกเขาไว้นะคะเราจะเอาไปอยู่วัดสามปื้มค่ะน้องอยู่นี่หลับตาปิ๋มเลย สุดหล่อหลับตาแล้วนะ อันนี้ทุกคนนะเขาให้เป็นกำลังใจนะ <laughs> อันนี้ไก่ทองแต่ไก่ทองนี่กลัวกลัวมากตอนจับ <laughs> พี่ๆเขามาเป็นกำลังใจให้นะคะไปวัดสามปื้มค่ะพาน้องไปหาท่านพระครูพิสารนะคะ ให้ท่านได้ดูแลต่อจากเรา เขานอนนิ่งมากเลยค่ะเพราะว่าเราต้องคอยแตะบอกเขาแล้วเขาจะจำเสียงเจ้าของคือดิฉันเองนะคะ คอยบอกเขาไม่ให้เขาดิ้นแล้วเขาก็จะไม่ดิ้น นี่นะคะเขานอนหลับตาปิ๋มเลยให้ดูนิดนึงก็ได้ นี่ค่ะ นอนหลับตาปิ้มเลยค่ะเห็นไหมคะ
หลับตา
เราน้องมาไว้วัดแล้วนะคะวัดสามปื้มค่ะ มาอยู่กับจระเข้เพื่อนเขานะคะ มีสองบ่อนี้มีสองตัวนะคะ ท่านพระครูพิสารให้มาอยู่บ่อเล็กค่ะตัวเล็กนะคะ เกือบ15 ปีแล้วค่ะท่านเคแมนเขาจะตัวไม่ใหญ่ค่ะ ค่ะ เห็นมันก็สงสารเหมือนกันแต่เขาอยู่แล้วค่ะมีอยู่วัดนะคะวัดสามปื้ม เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาเยี่ยมเขาอะค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ของเรานะคะเจ้าสุดหล่อค่ะ น้องมาอยู่วัดแล้วนะคะใครอยากมาดูน้องก็มาดูที่วัดสามปื้มนะคะ เขาจะมีสองบ่อค่ะ มีจระเข้ไทยจะตัวใหญ่มากอยู่บ่อนู้นอันนี้เป็นบ่อเล็กนะคะท่านพระครูให้มาอยู่บ่อนี้ จะมีจระเข้ตัวเล็กค่ะแต่เขาจะเป็นสายพันธุ์ของไทยนะคะของเราเป็นเคแมนค่ะ จะไม่ดุร้ายนะคะเป็นจระเข้แอฟริกาค่ะ ท่านก็มีความเมตตานะคะรับเอาไว้ค่ะ ให้น้องมาอยู่ที่นี่ นะคะ นี่นะคะบ่อที่น้องมาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะพระท่านได้เอาน้ำฉีกแล้วเขาก็ได้น้ำแล้วเขาก็เดินนะคะเนี่ยค่ะ ท่านฉีกน้ำให้ เขาสงสัยว่ามีตัวใหญ่กว่าเขานะคะ
มีเพื่อนแล้ว
ค่ะมีเพื่อนแล้วนะคะ
มีเพื่อน
เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาเยี่ยม ท่านนะคะเนี่ยท่านเอาน้ำฉีกให้ ของเราตัวเล็กนะคะอยู่ตรงนู้นนู่นนะคะ ฮอกไคได เคแมนนะคะ อันนี้ของไทยค่ะ อันนี้พระท่านฉีกน้ำให้นะคะ เขายังกลัวๆอยู่ค่ะเขายังไม่ค่อยกล้าเดินไปไหนนะคะ
กลัวตัวใหญ่
ใช่ค่ะยังกลัวตัวใหญ่อยู่ จริงมีหลายตัวนะคะที่นี่ มีหลายตัวค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ตัวนี้มันคงคิดว่าใครจะเสียสละลงมาในบ่อไหม ตัวใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้นี่ตัวนี้ใหญ่มากเนี่ยฮอกไคไดไทยแลนด์ แล้วก็มีข้างบนด้วยนะคะบ่อนี้น่าจะมี2ตัวแต่ตัวนี้ใหญ่มาก
ตัวอยู่ในน้ำ
ค่ะ อันนี้ของเรานะคะบ่อนี้จะมี3ตัวค่ะมีหางแดงๆ ตัวหนึ่งนะคะของเราตัวหนึ่ง ของเราตัวนี้ค่ะตัวนี้ของเรานะคะ อาจารย์ลงไปกวาดใบไม้ บ่อนี้จะไม่ค่อยดุนะ จระเข้จะไม่ค่อยดุ แต่ท่านก็คอยระวังเพราะว่า ให้เขาผ่านไม่กล้าเข้าเหมือนกันกลัวเดินริมๆ <laughs> กลัวเจ้าของถิ่นขอนั่งก่อนนะ <laughs> มอง ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ ต้องให้เวลานิดนึง